แซ่บนัวครัวพี่เพนสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำลูกชิ้นเนื้ออีกแล้วนะคะ เนื้อวัว1กิโลนะคะ ยังแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าเอาเข้าช่องฟิตเมื่อคืนนะคะ แล้วก็เอาใส่โถปั่นเลย เนื้อวัวนะคะจะปั่นนานกว่าเนื้อไก่นะคะ ก็ประมาณ5นาทีนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ในระหว่างขั้นตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้น้ำแข็งนะคะ เพราะรู้สึกว่าเนื้อเรายังมีความเย็นจัดอยู่นะคะ ทุกคนปั่นได้5นาทีนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ พริกไทย1ช้อนชา เกลือ1ช้อนชา น้ำตาล1ช้อนชา เบกกิ้งพาวเดอร์1ช้อนชา ผงนัวครึ่งช้อนชา รสดี1ช้อนโต๊ะ ผงกระเทียม1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด3ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ200 ml นะคะ ประมาณนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ละลายแล้วก็เทลงเข้าไปปั่นได้เลยจ้า ในขั้นตอนนี้เราก็เติมน้ำแข็งได้นะคะ 2-3 ก้อนนะคะ ทุกคน เพื่อให้ความเย็นสม่ำเสมอนะคะ จับดูนะคะ ถ้ามีความอุ่นเราก็เติมน้ำเย็นนะคะ เติมน้ำแข็งนะคะ เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ ละเอียดประมาณนี้เลย เหนียวดีแบบนี้เราก็ใช้ได้นะทุกคนใช้ได้เลย เราก็มาเอาเข้าแลบเข้าช่องฟิตได้เลยนะคะ นี่เข้าช่องฟิตได้เลยนะคะ แล้วก็เราตัดภาพมาตรงที่เรามาปั้นเลยนะคะ ในรอบนี้พี่เพนไม่มีข่าอ่อนบดนะคะ ไม่มีนะคะ หาไม่ได้นะคะ พี่เพนเลยต้องใช้ข่าอบแห้งนะคะ พี่เพนเอามาจากไทยนะคะ หิ้วมาขึ้นเครื่องบินมาเลยนะคะ เพื่อที่จะเอามาต้ม เอาไว้ทำต้มแกงนะคะ พี่เพนก็ใส่ข่าอบแห้งลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ เราก็มาเริ่มปั้นกันเลยจ้า